ไม่ได้กดถ่าย ไม่ได้กดถ่าย
อะไรนะ
ไม่ได้กดถ่าย
โอ้ ย
ถ่ายตั้งนานเลยไม่ได้ถ่าย
ตั้งนานนะไม่กดถ่ายเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเขาสิ
สวัสดีครับน้องประเดช อุ๋งอิ๋งมาถึงอืม
ฟ้าวหลาย
สองแสนห้าเป็นเท่าไหร่นะ สามแสนห้าเป็นสี่แสน
สามแสนห้า แสนแสนจะจ่ายแสน
เอาอะไรวะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรา ไปสิเออ หนึ่งสอง นี่ตาน้อยใหญ่ดีแท้ นี่ไงลูกที่ได้อ่ะเออ ทีนี้
มันมีร่อนผม
แล้วเอาไปกรวนอีกนิดนึงเออ อี จะโอนกันให้ลูกน้องกันแล้ว
เวทีครับเวที เสร็จหมดแล้วนะตอนนี้เหลือแค่ลองไฟครับ
ดูแลแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เองจะไปหาแต่ ก๋วยเตี๋ยว
พี่น้องครับแม่กำลังใจทีมงานให้เวลานะครับพี่น้องมาแล้ว วันนี้เริ่มแสดงหนึ่งทุ่มนะครับพี่น้องครับหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มเป็นเตยเนาะ วันนี้เป็นวันแรก
อลิสมาแล้ว
เอาเพิ่นสิตัวมันถือหรือเพิ่นต้องถามตามราคาทางเพิ่นว่าพันหาย สองสามพันนี่มันต้องได้เสียอยู่แล้ว เออ เออ เอา ลืมเห็นพ่อบ้าเดียพ่อ พ่อสวัสดีครับ เราเห็นว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นกันเนี่ย พากันมาฮอดแต่มื้อใดนี่
มาเมื่อเมื่อเมื่อวานครับ
โอ
แต่ว่าไม่ได้ไปนู่นไปเพชรบูรณ์มาสองวัน
้ โอ้ ครับ
จะตามไปส่งถึงลพบุรีนู่นเด้อ
โอ้ครับผม
ลพบุรีบ้านผมผมเกิดลพบุรี
เพิ่นบ่ให้จอดมันเป็นหน้าร้านค้าแก๊สเพิ่นเพิ่นบ่ให้จอดรถลูกค้าเดี๋ยวมื้อแลงมาเพิ่นก็ให้จอดเบิดนั่นล่ะ เออ นั่นละนั่นละ
ตอนนี้กำลัง ขยายสังกะสีออกไปนะครับ ขยายสังกะสีออกไป พี่เชียนมาแล้วครับ
เขา
โอ้ได้เกือบไหม
เขามานำหาเจ้าไปหาไป
หาแล้ว
เขาประเมินเนี่ย
มันมามาหอดละติ
มาแล้วเขานำหาเจ้า
ไป
หลังคา รถตามหลังคา
แล้วรถหน้าครับ
ย่างไปนี่ก็ได้นี่พี่น้อง เอา ย่างไปหาอยู่ตลาดก็เห็นเขาสีฝากปลาของคนถือแล้วเนาะ
ฝากใครไป
ฝากครับ ปลาเผา
ไม่ได้ไปย่าง
ปลาเผาเป็นตะกิ๊บ
โอ๊ยเป็นตะปูสาดมาละสิ
กระปูสาด
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอกมาได้จ้ะอุ้งยิงคอพ่อเอกกำลัง
ขอเป็นคนชม ขอเป็นคนชม
เอ็กซี่คือไปทั้งทานหรอ ของประมาณนึง
น้ำว่า
มา
อาลิสใส่ยัง
โอ้กินแล้วไม่คอขอให้ติดคอเลย กินน้ำโคกว่าสด
เสา
อันนี้ลุงชัยไม่อาบน้ำ อะไรนะ คอนี้ด้วย
ขนมเยอะของเล่นเยอะมากไปไหม
ไปอาบน้ำ
เดี๋ยวก่อน
องค์อลิสั่งให้
เดี๋ยวก่อน
พ่อการใจไปอาบน้
เอาออก แม่ลูกกิน โบค่ะกินไปไหนเพราะโบเคยหวานเสบู่ใด
เออ เจอกันใหม่ครับ
ทำไมมองพี่อย่างนั้นล่ะลูกเอา
เอา
มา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 
พวกมันพาตะลุยตลาด
พี่โต้งแม่ เหรอ อะเบบี้แล้วเร็วมาเล่นกับน้อง
น้องไออีหลี
โอ้ยบักลายบักลายลูก น้องแม่แล้ว
เดินกินเบียร์ก็หัวไส้อากาศอยู่
โอ้น้องหน่อยเร็ว
ไปไหนเนาะ น้องร้องไห้ยายน้องร้องไห้
เอา เอาจี
ค่าตั๋วต้องเดิน ไปอัน ย่างตลาดหนึ่งแล้วไปย่างตลาดไปก็ได้หลาย
โอ้ยสิเดี๋ยวออกมาย่ำไหน
เดินของครับ กายบ้าของแท้ครับกายบ้า
หน้าตาดีได้แบบ
หน้าตาดี
หน้าตาดีได้แบบ
กายบ้านของแท้
ไข่บานของแท้
กายบ้านของแท้
ถ้าแม่น
พอหวาพอหวาหวามาก
ถ้าแม่นบีนี่ฮะอะไรนะ
แต่ว่าอีหยังกับ
ทาง กุกบาอยู่ ขาวโพด ขาวโพดขาวโพด
กันใส่สร้างตำนานใหม่
มาไลจบ
โอ้ยยังมาบอกแล้วก็เห็นเบิร์ดละลาคุยกับผู้ใดนั่นหัวเตียงนั่นเนียนนั่น
เออ
ทางหน้านะผู้หญิงกับชาวบ้าน
อืมอืม
ไปไม่เป็นเลย
ถ้าถ้ามันเป็นความจริงต้องเอาจกโทรศัพท์มาโชว์
ไม่ความจริง
อุ้ย
ยอมรับเลย
เราไม่เคยให้โทรศัพท์เขาเราเลยพอกันใช้เรามีความลับอยู่ได้หรอ
เดี๋ยวมันโหลดคลิป มันโหลดคลิปอยู่ลูก บอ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 
ก็บอกก็ความจริง
บอ จริงก็จริงจริงจริง
ก็บอกคือความจริง
เรื่องมาแล้วมาแล้วคุณ โอ้ นี่หมากี่ตัวน่ะมันได้หมาเป็นตัวเป็นตัวเลย
ไม่
เดี๋ยวแม่จะไปขายของต่อ
ปลา
เอาไหม
สำหรับคลิปนี้ขอจบนี้นะครับสวัสดีครับ
มีอะไรบ้างไหม